สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบนะครับผมนี่นะฮะวันนี้เราอยู่กับกันที่อู่นะครับผมโน้ตอะไหล่ซิ่งสุราษฎร์ธานีนะครับผมนี่นะฮะเป็นอู่ทำรถ ซิ่งนะครับผมก็คือรถบ้านรถบ้าน ถึงรถซิ่งหรือว่ารถใช้งานรถอะไรก็คือทำได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็ หลายคันนะครับผมอันนี้ก็คือเสร็จมั่งบางคันแล้วก็บางคันที่รอ รอทำอยู่นะครับผมนี่นะฮะ นี่ก็ตอนเที่ยงๆนะครับผม คันนู้ก็ คันน้ำเงินฟ้านู้ก็ เดี๋ยวผมก็ถ่ายให้ดูนะฮะอันนู้ก็คันม่วงก็รอประกอบเครื่องอย่างนั้นรถรถที่อู่นะครับผม นู้ก็รอมาทำนะครับผมแต่ว่าวันนี้ คันนู้ผมก็เคยได้ถ่ายนะครับผม คันสีแดง อันนั้นก็ไปประกวดที่กมสิบแปดล่าสุดก็ได้ถ้วยมาสองใบนะครับผมเป็นสวยงามครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูแต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูนะครับผมเจ้านี่ฮะเชฟตาหวานคันนี้นะครับผมนี่นะ คันที่ล้อไม่มีนี่แหละครับผม นี่นะฮะ เขา ถอดอะแดปเตอร์ออกนะฮะนี่ครับผม นี่รถที่อู่เหมือนกันครับผม อู่โน้ตนะครับผมพีท่อลั่นนะครับผม เนี่ย แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้ครับผมที่อยากถ่ายเพื่อนๆได้รับชมนะ นี่นะ นี่ นี่นะครับ เป็น เชฟตาหวานเครื่อง ดีแม็ก ตัว สองพันห้าร้อย นะครับผมปกติตัวนี้จะเป็นกล่องปลั๊กหน้าแต่ว่าคันนี้เป็นกล่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนี่นะฮะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับผม ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม นี่ฮะ คือสังเกตได้ง่ายนะครับผมตาหวานแท้ปีศูนย์แปด ไม่ว่าจะเป็น ดีแม็ก คือมันจะมี นี่นะ ไอไฟสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็คือดูได้ง่ายครับผม นี่นะอันนี้ก็อันนี้คือ ท่ออันนี้มันแตกนะที่มันได้อาบอาบน้ำมันเครื่องแต่ว่าจริงๆที่ผมอยากให้ดูก็คือ นี่นะครับผมเป็น กล่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับอันนี้ก็คือรถที่อู่นะครับผม คันนี้ก็มี เทอร์โบนะครับผม เอส เอ็ม ที นะฮะนี่นะ แล้วก็ใส่กล่อง หนึ่งจุดเก้า ก็คือขับอะไรก็ปกติเลยครับผมคือ กล่องมันเสียครับผมอันนี้ก็คือทำการ วิจัยมาก็ใช้งานได้ขับปกติครับผม เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นี่นะฮะติดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเบิ้ลให้ฟังนะครับ นี่ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ว่าที่สิบนะ
ปกตินะผมแต่ตอนนี้รถรถหัวหัวฉีดมีปัญหาอยู่นิดหน่อยครับผมยังไม่ได้ทำการแก้ไข
เรื่องไม่เดี๋ยวเบิ้ลไหนก่อน
เนี่ย
พอตรงนี้ไฟแล้ว
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม สองพันห้ากล่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ นี่ฮะ
เสียงดังมันหนึ่งจุดเก้าเลยแหละ
กล่อง หนึ่งจุดเก้านะครับ
เสียงของรักหนึ่งเก้าเสียงดังมันหนึ่งเก้าเลย เส้นฝั่งหลอกหลอกฝั่งแค่โลเลยที่เราไปฝั่งของเพีย นี่นี่มาเย็นบางตรงนี้ ที่ก็ที่ไงไปลองลองไปตั้งก็มันยี่สิบเลยเสียงดังเหมือนกันเลย
นี่นะครับผม สองพันห้า กล่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับอันนี้ให้เราให้ฟังเสียงรอบเดินเบานะครับผม นี่ฮะ
เนี่ยเนี่ยซึ่งซึ่งแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟัง ตัว สองพันยี่สิบ นะครับผม หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ว่าเสียงจะคล้ายๆกันหรือไม่นะครับผม นี่ฮะ
เอ๊ะแต่แต่เราเหมือนกันเลย
นี่นะ
เสียงที่ต้องเข้าไปที่ตรง ไม่ไม่เสียงแต่เราเหมือนกันเลย
ได้ยินไหมฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เสียงก็สโนอะไรก็คล้ายกันหมดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เรากำลังทำการวิจัยกันต่อไปนะครับผมว่าจะได้ประมาณไหนแต่นี่ถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ว่าช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม ใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมนี่นะอู่โน๊ตอะไหล่ซิ่งสุราษฎร์ธานีนะครับผม นี่ฮะ ทำจากที่นี่มีประกันแน่นอนครับผมมาจากช่องก็มีส่วนลดพิเศษแน่นอนครับผม โอเคครับผม สวัสดีสวัสดีครับ